หนึ่งในปัญหาประจำฤดูกาลก็คือปัญหาหมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมการรับมือเอาไว้ค่ะ โดยกองทัพภาคที่สามค่ะได้มีการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ โดยการจัดตั้งกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กองทัพภาคที่สามจัดตั้งกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือที่กองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันและบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินมาตรฐานในอากาศมักจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนรวมถึงเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเป็นประจำทุกปีโดยพลตรีถนัดพลโกศัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่สามในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยในสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และได้มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมบูรณาการแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่เพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้น้อยที่สุดทั้งนี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าจะจัดชุดประชาสัมพันธ์รณรงค์ สิบสี่ ชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ภาคเหนือสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีความเข้าใจเกิดความตระหนักรู้ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าป้องกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรม หลังจากที่เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันแรกของการเปิดกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าก็มีรายงานเข้ามาค่ะว่าเกิดจุดฮอตสปอตรวมทั้งหมด ห้าสิบสอง จุดอยู่ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หนึ่ง จุดเขตสปก หก จุดป่าสงวนแห่งชาติ สี่ จุดพื้นที่เกษตร สามสิบแปด จุดและพื้นที่ชุมชนอื่นๆอีก สาม จุดค่ะ